เมื่อนางแบบวัยใสติดอยู่ในป่าลึก และต้องเอาชีวิตรอดจากนายพรานที่หมายปองเธอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะสปอยหนังเรื่อง Wild เรื่องราวจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ เปิดฉากในสตูถ่ายภาพจะเจอนางเอกชื่อเอเลนา เธอเป็นนางแบบดาวรุ่งที่กำลังเนื้อหอมสุดๆ ซึ่งหลังถ่ายแบบเสร็จ ผู้จัดการก็บอกเธอว่า ลูกค้าจะขอเชิญเธอไปปาร์ตี้บนเรือสำราญ แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะอยากกลับไปเซอร์ไพรส์แฟน ซึ่งเธอแอบไปที่ห้องกะจะทำให้แฟนแปลกใจ แต่เธอก็ต้องช็อก เพราะเขาพากิ๊กมาแอบแซบ ซึ่งเธอก็บอกเลิกก่อนจะหนีกลับบ้านทันที แล้วเธอก็ hurt หนัก ก่อนเธอจะตัดสินใจไปปาร์ตี้กับลูกค้า เพราะเธออยากผ่อนคลายและอยากไปเจอสังคมใหม่ๆ เธอไปขึ้นเรือสำราญ ซึ่งมีแต่นักธุรกิจไฮโซ ก่อนเธอจะได้พบเจ้าของเรือที่ชื่อเยอเกอร์ ซึ่งเขาก็คือลูกค้าที่จ้างเธอไปถ่ายแบบ ก่อนเขาจะชวนคุยเหมือนตั้งใจจะจีบนางเอก บอกเขาก็เพิ่งอกหัก แถมยังพูดปลอบใจไม่พัก ซึ่งเธอก็หวั่นไหว เริ่มจะแอบมีใจให้เขา ก่อนเขาจะชวนเธอไปออกเดทที่ต่างประเทศด้วยเครื่องบินส่วนตัวของเขา นางเอกก็ยอมไป เพราะเขาดูเป็นคนดี แถมยังมีนิสัยรวยมาก แต่ในระหว่างนั้นเครื่องบินก็จอดกระทันหัน นั่นเพราะเลขาเยอเกอร์บอกเขามีประชุมสำคัญ แต่เขาดันลืมซะงั้น ซึ่งเขาก็ต้องรีบไป แถมยังหิ้วนางเอกไปด้วย จนไปถึงบริษัท เขาก็พูดกำชับนางเอก ว่าเธอต้องรอบนรถ เหมือนไม่อยากให้ใครเห็นเธอ นั่นเพราะความจริงแล้ว เขากำลังปิดบังนางเอก เรื่องที่เขามีครอบครัวกับเมียที่แยกกันอยู่ ซึ่งเธอชื่อว่าลาน่า โดยเธอเป็นผู้บริหารมีอำนาจเทียบเท่าเยอเกอร์ ซึ่งระหว่างประชุมทั้งคู่คิดเห็นไม่ตรงกัน ก่อนเธอจะหนีกลับ แถมสั่งให้เยอเกอร์มาคุยกับบอร์ดบริหารพรุ่งนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาคงไปต่างประเทศไม่ได้ เยอเกอร์ก็ถึงกับเซ็ง รีบกลับไปบอกนางเอกว่าทริปไปต่างประเทศคงจะต้องยกเลิกไปก่อน แต่เขาก็ไถ่โทษด้วยการพาไปบ้านตากอากาศ ซึ่งอยู่ท่ามกลางป่าเขา บรรยากาศก็สวยงามมาก นางเอกก็ดูตื่นเต้นและยังเชื่อใจเยอเกอร์อยู่ จนกระทั่งเขาพานางเอกขึ้นเรือส่วนตัว เข้าไปในป่าลึกหวังเผด็จศึกกับเธอให้ได้ แต่ในระหว่างนั้นเยอเกอร์ก็เริ่มเมาหนัก ก่อนเขาจะคึกคะนอง โดดหน้าผาโชว์เธอซะงั้น แต่เธอก็ต้องช็อกเพราะเขาจมหายไปในแม่น้ำ ซึ่งเธอก็หวาดกลัวมาก จนทำอะไรไม่ถูก แถมไม่มีสัญญาณมือถือ จนผ่านไปพักใหญ่ นางเอกก็ตั้งสติได้ ซึ่งเธอจะขับเรือกลับ และตามคนมาช่วยเยอเกอร์ แต่เธอดันขับไม่เป็น แถมพลาดทำกุญแจตกน้ำ ซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อกจนไม่รู้จะทำไงต่อ แต่เธอก็ช็อกอีกรอบเพราะเรือมุ่งหน้าไปหาน้ำตก ซึ่งเธอก็ถึงกับโลกรีบคว้ากระเป๋าและของมีค่า ก่อนเรือจะถึงน้ำตกและจมหายไปในแม่น้ำ ซึ่งเธอก็รอดมาได้ ก่อนเธอจะตั้งสติและจะหาสัญญาณมือถือ แต่เธอก็ต้องผิดหวัง เลยนั่งกระดกไวน์หวังจะมีคนตามมาช่วย แต่ผ่านไปพักใหญ่ นางเอกก็เริ่มหมดหวัง ก่อนเธอจะตัดสินใจเดินย้อนไปตามแม่น้ำ แต่ในทันใดนั้น นางเอกก็ดันเห็นหมี ซึ่งหมีกำลังกินหอยก่อนจะหันมาเจอนางเอก ซึ่งเธอก็ถึงกับโลกยืนแข็งทื่อทำตัวไม่ถูก ก่อนหมีจะวิ่งไล่ นางเอกก็ใส่เกียร์หมาวิ่งหนีหมีอย่างสุดชีวิต แต่เธอก็ดันพลาดล้ม ก่อนเธอจะถอดรองเท้าเขวี้ยงใส่หูหมีซะงั้น ซึ่งมันก็ได้ผล เพราะหมีสนใจรองเท้าก่อนนางเอกจะหนีไปได้ แล้วเธอก็หลงทางเดินเข้าไปในป่าลึก จนถึงเวลาค่ำมืด นางเอกก็ซวยอีกรอบ เพราะเธอดันเจอหมาป่าก่อนจะวิ่งอย่างสุดชีวิต ซึ่งเธอก็ดันพลาดล้มก่อนจะนอนแกล้งตายซะงั้น แต่เธอก็ยังมีโชค เพราะเจ้าหมาน้อยเป็นมิตรไม่ได้คิดจะทำร้ายเธอ ซึ่งในคืนนั้นเธอก็นอนบนต้นไม้ จนตื่นมาเจอหมาน้อยที่มันแอบตามเธอมาด้วย แล้วเธอก็ตั้งสติหาทางเอาตัวรอดให้ได้ ก่อนเธอจะลงต้นไม้ไปหาอาหารประทังชีวิต และในขณะเดียวกัน ลาน่าก็เริ่มร้อนใจที่สามีไม่ไปประชุม ซึ่งเธอก็เริ่มสืบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ส่วนด้านนางเอก เธอก็เริ่มไปหาอาหาร แต่ในระหว่างนั้น เธอก็ดันล้มทับรังมด จนมันเข้าไปในเสื้อ แถมเข้าเกงในซะอย่างนั้น ซึ่งเธอก็ถึงกับโลกก่อนจะถอดเสื้อผ้าจนหมด เจ้าขาวก็ดันตามมาและได้เห็นเธอสภาพล่อนจ้อน จนจัดการมดได้ เธอก็เริ่มไปหาอาหาร เจ้าขาวก็ยังติดตาม เห็นเธอเป็นเจ้านายซะงั้น แต่เธอก็รู้สึกดีที่เจ้าขาวมาอยู่เป็นเพื่อน แถมในระหว่างนั้น เจ้าขาวก็พาไปเจอแหล่งน้ำ ซึ่งเธอก็ได้พักดื่มก่อนจะออกไปหาอาหาร จนกระทั่งเธอได้เจอเห็ด ซึ่งเธอก็ดีใจมากที่ได้เจออาหารมื้อแรก แต่กินไม่ทันจะอิ่ม นางเอกก็ดันเมาเห็ด ก่อนเธอจะเห็นภาพหลอนและเห็นเจ้าขาวพูดได้ซะงั้น และในขณะเดียวกัน ลาน่าก็ร้อนใจมากที่ติดต่อสามีไม่ได้ เธอเข้าไปสอบปากคำขู่บังคับเลขาเยอเกอร์ จนเธอได้รู้ว่าเยอเกอร์ไปอยู่บ้านตากอากาศ ส่วนด้านนางเอกหลังจากเมาเห็ดเธอก็เริ่มได้สติ ก่อนเธอจะพบควันไฟ ซึ่งเธอก็ดีใจมาก คิดว่าคนกำลังตั้งแคมป์แต่เธอกลับพบว่ามันเป็นไฟป่าซะอย่างนั้น ซึ่งในระหว่างนั้นจู่ๆต้นไม้ก็โค่นลงมา แถมล้มทับตัวนางเอก จนเธอติดอยู่กลางไฟป่า เธอยกต้นไม้ไม่ไหว ก่อนเจ้าขาวจะเข้ามาช่วย ซึ่งมันช่วยขุดพื้นดินก่อนนางเอกจะเริ่มขุดตาม ซึ่งเธอก็ทำสำเร็จจนเธอหนีไฟป่าไปได้ จนในคืนนั้น เธอก็เดินไปเจอถ้ำกะจะนอนหลบฝนที่นี่ แต่เธอก็ดันซวย เจอหนูฝูงใหญ่ในถ้ำซึ่งเธอก็ได้แต่ช็อก บอกให้เจ้าขาวไล่หนู แต่มันหนีก่อนเธอซะงั้น นางเอกก็วิ่งหนี ตะโกนกรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง ว่าทำไมโชคชะตา พาเธอมาเจออะไรแบบนี้ จนวันต่อมา ลาน่าก็มาบ้านตากอากาศ ซึ่งเธอก็ได้รู้ว่าเยอเกอร์ขึ้นเรือไปกับนางแบบ ลาน่าก็คิดว่าเขาแอบไปอยู่กับเมียน้อย เธอรีบขับเรือตามล่าจะจับให้ได้คาหนังคาเขา ส่วนด้านนางเอก เธอตื่นมาด้วยความสิ้นหวัง แต่ในระหว่างนั้นโชคชะตาก็เริ่มเข้าข้าง นั่นเพราะเธอได้พบเรือ นางเอกก็ดีใจมาก ซึ่งเธอก็รีบถอดเสื้อ ก่อนเธอจะโบกสะบัด พร้อมตะโกนขอความช่วยเหลือ จนในที่สุดนางเอกก็รอดมาได้ เธอได้รับความช่วยเหลือจากนายพรานที่มาล่าสัตว์ ก่อนเธอจะบอกว่าเธอขึ้นเรือมาพร้อมเยอเกอร์ แต่เขาดันโดดหน้าผาจนพลาดจมไปในแม่น้ำ นายพรานได้รู้แบบนั้น เขาก็เริ่มทำตัวแปลกๆ แถมบอกให้นางเอกพาพวกเขาไปที่หน้าผา อ้างว่าจะรีบไปช่วย เผื่อเยอเกอร์ยังมีชีวิต แล้วเธอก็พานายพรานไปหน้าผาที่เยอเกอร์โดด ซึ่งในระหว่างนั้นปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น เพราะเธอพบร่างเยอเกอร์หมดสติที่ริมแม่น้ำ ทุกคนก็รีบไปช่วย และพบว่าเขายังมีชีวิต นางเอกก็ดีใจมาก ขอให้พรานไปเรียกกู้ภัย แต่เธอก็ต้องช็อก เพราะพวกเขาไม่ใช่นายพราน พวกเขาเป็นมือสังหารมาที่นี่เพื่อเก็บเยอเกอร์ นางเอกก็โดนจับตัว ส่วนเยอเกอร์ก็โดนจัดการ ซึ่งในระหว่างนั้นลาน่าก็ขับเรือผ่านพอดี พวกมันก็เลยทำทีโบกมือทักทายลาน่า เนียนว่าเป็นนักท่องเที่ยว ซึ่งมันก็ได้ผล ลาน่าไม่สนใจ ก่อนที่เธอจะขับผ่านไป จากนั้นนายพรานจอมหื่นมันก็เริ่มอยากได้นางเอก ก่อนมันจะพาเข้าป่า แต่ในระหว่างนั้น ลาน่าก็เข้ามาช่วย และจัดการนายพรานไปได้ ก่อนเธอจะพานางเอกหนีไปขึ้นเรือกับเธอด้วย ส่วนนายพรานที่เหลือมันก็ออกตามล่าทั้งคู่ ซึ่งในระหว่างนั้นเรือลาน่าก็โดนยิง จนทำให้ถังน้ำมันรั่ว พวกเธอก็ต้องรีบจอดก่อนที่เรือมันจะระเบิด ซึ่งเธอก็หนีไปได้และเข้าไปหลบในป่าลึก ในขณะที่นายพรานมันก็ตามพวกเธอมาด้วย พร้อมกับเจ้าขาวที่แอบขึ้นเรือมาด้วยซะงั้น และในขณะเดียวกันลาน่าก็ได้รู้ว่านางเอกขึ้นเรือมากับเยอเกอร์ ซึ่งเธอก็โกรธมากเข้าไปอัดนางเอกจนน่วม นางเอกก็รีบบอกว่าเยอเกอร์โกหกว่าเขาโสด เธอเลยยอมมากับเขาจนมาเจอความซวยแบบนี้ ก่อนเธอจะพูดระบายว่าต้องเจออะไรมาบ้าง แถมเจอนายพรานจอมหื่นที่มันเกือบจะย่ำยีเธอ ลาน่าก็ดูเห็นใจก่อนจะเข้าไปกอดนางเอก ซึ่งเธอก็พูดปลอบใจ ก่อนเธอจะชวนนางเอกไปล้างตัวที่น้ำตกและคุยปรับความเข้าใจกัน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปตั้งแคมป์และได้เปิดใจคุยกันจนเข้าใจกันมากขึ้น และในขณะเดียวกันลาน่าก็ยังสงสัยว่าใครเป็นคนบงการจ้างนายพรานมาเก็บเยอเกอร์ จนวันรุ่งขึ้นลาน่าก็วางแผนเตรียมจะหนีไปจากที่นี่ โดยเธอก่อกองไฟหลอกล่อให้พรานตามมาที่แคมป์ ซึ่งมันก็ได้ผล พวกนายพรานเห็นควันไฟก่อนจะรีบตามมาทันที ซึ่งในระหว่างนั้นมันก็เจอเสื้อในนางเอก แถมจะเอาไปด้วยซะงั้น แต่นั่นมันคือกับดัก ลาน่าก็ทำสำเร็จเก็บนายพรานไปได้หนึ่งคน และในขณะเดียวกันสองสาวก็หนีขึ้นเรือนายพราน แต่ระหว่างที่ลาน่าพยายามดันเรือลงน้ำ นายพรานก็ตามมาก่อนจะจับตัวเธอไปได้ นางเอกก็อยู่บนเรือที่พาเธอลอยไปไกลแล้ว ซึ่งเธอก็หวาดกลัวมาก ช็อกจนทำอะไรไม่ถูก ในขณะที่นายพรานพวกมันก็เตรียมจะเก็บลาน่า ซึ่งเธอก็หลอกถามจนรู้ว่าใครเป็นคนว่าจ้าง ก่อนมันจะเริ่มลงมือเตรียมจัดการปิดปากลาน่า แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็กลับมาช่วยก่อนจะอัดมันน็อกคาที่ ก่อนเธอกับลาน่าจะช่วยจัดการพวกมันไปได้ นางเอกก็ดีใจมากที่กำลังจะได้กลับบ้าน แต่ในระหว่างนั้นลาน่าก็ขอว่านางเอกต้องช่วยเธอจัดการคนจ้างพวกมันก่อน เธอกลับไปที่บริษัท ซึ่งคนบงการนายพรานก็คือเลขาของเยอเกอร์ ลาน่าก็ขู่บังคับ จนเขายอมสารภาพว่าเขาหลอกให้เยอเกอร์เซ็นโอนหุ้นบริษัทให้เขา ก่อนเขาจะจ้างนายพรานให้ตามไปจัดการเยอเกอร์ เลขายังบอกอีกว่าเขาโอนหุ้นสำเร็จแล้ว และเธอไม่มีหลักฐานคงเอาผิดตัวเขาไม่ได้ แต่ในระหว่างนั้นนางเอกก็ปรากฏตัว ซึ่งเธอแอบถ่ายคลิปเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด เลขาก็ยอมจำนนก่อนเขาจะโดนจับตัวและส่งไปดำเนินคดี หลังจากนั้นลาน่าก็ดูเศร้าที่เธอต้องบอกลูกว่าเยอเกอร์ไม่อยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็ได้นางเอกเป็นเพื่อน ซึ่งเธอก็บอกลาน่าว่าต้องก้าวต่อไปให้ได้ และการมีเธอเป็นเพื่อน ลาน่าก็ได้ย้อนวัยไปเที่ยวผับระบายความเศร้า ซึ่งเธอก็มีความสุขที่ได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ เวลาต่อมานางเอกก็พาเจ้าขาวกลับไปที่ที่ควรจะอยู่ ซึ่งเธอพามันกลับป่าและบอกเธอจะกลับมาเยี่ยม แต่ระหว่างนั่งเรือกลับ เจ้าขาวก็แอบขึ้นเรือไปพร้อมกับเธอซะอย่างนั้น จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ